ใส่กองทรงวันไหนดีวะฮะเฮ้ยสนุกเกินเด็กมีบ้านใหม่เป็นกองเอ้าเอาสู้กันเอ้าเอาสู้เอ้ากล่องกับกล่องกระเท็ดดีใครจะเก่งกว่ากันวะเฮ้ย

มาสู้กับกองฮะ้อ,อดิฮะกองกับหมาใครจะแข็งแรงกว่ากันฮึนสู้เต็มที่ทได้ไหมฮะฮะฮะอุ๊ย<ะ><ะ>อุแมจ่จะเอาหนูส่งไปไหนกล่องนี้ไม่สามารถแพ็คหนูได้หรอกหนูไม่ยอมหรอกหนูทำพังหมันเ,เลย หลับหูหลับตากัดเนาะฮะอุอ้ยหลับหูหลับตากัดเนาะลูกมาพี่มัดนะโครตอายเด่นโถปะเนาะอุ้ยเจ็ดดี้เนาะมันสู้จริงๆนะเนี่ยสู้กล่องนะนะโอ้ยเนาะฮะอุยะอ้ยเอ้าอุยอ้ยอุ้ยฮะ au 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 au